Links abbiegen.
แล้วเพื่อนๆมาแล้วนี่ในเมืองเตเบนในเมืองเตเบนถ่ายให้ดู นะมันวันอาทิตย์วันนี้ไม่มีคนทำงานหรอก วันอาทิตย์ส่วนมากเขาจะหยุด หยุดหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าราชการหรือ ไม่ว่าราชการหรือคนทำงานอะไรนะ ทำงานอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะอืม
Links abbiegen in die Straße des Friedens, dann rechts abbiegen.
กรรมกร กรรมกรหรือว่าราชการหรือว่าร้านขายของขายอะไรหยุดหมดวันอาทิตย์ ที่เมืองนอกเขาไม่เปิด Ja, ich habe auch nicht alles zu. Ja, ich erkläre นะ เอ่อเขาไม่ทำงานกันวันอาทิตย์เขาหยุด ร้านขายของก็หยุด นอกจากปั๊มน้ำมันถ้าถ้าคุณจะไปเยี่ยมผู้คนป่วยอะไรเงี้ยถ้าเป็นวันอาทิตย์น่ะต้องไปซื้อจะซื้อดอกไม้ซื้ออะไรน่ะไปซื้อในร้าน ในร้านในปั๊มน้ำมันอ่ะอ๋อจะแพงมากเพราะว่าเขา เขาหยุดไงนั่นแหละอืม ไม่ไม่ใช่เฉพาะในเมืองนะแถวแถวบ้านเราอย่างนี้ก็หยุดอย่างเราอย่างนี้ก็หยุดทำงานนะวันอาทิตย์ เออชาวบ้านธรรมดาก็หยุดทำงาน
Rechts abbiegen in die Schillerstraße.
ถ้าถ้าถ้าบางคนทำก็แถวบ้านนอกอย่างเราน่ะทำได้แต่ห้ามเสียงดัง รบกวนชาวบ้านเขา เออนั่นแหละ นะ เออแล้วมีเพื่อนๆถามหลายคนว่า เวลาไป ไป
In eineinhalb Kilometern in den Kreisverkehr einfahren.
ไปอยู่บ้านหลายเดือนใครดูแลบ้านให้ นี่หลานคนนี้แหละที่ป่วยนี่แหละเขาที่ทำงานเขาอยู่ใกล้ๆบ้านเราน่ะ เออเขาก็จะไปเฝ้าบ้านให้ ไปแบบรดน้ำต้นไม้ในบ้านให้อะไรอย่างนี้นอนนู่นบางทีก็นอนนู่นบางทีก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเราทิ้งนานไม่ได้หรอกเพราะว่าบางที ดอกไม้ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านต้องต้องรดน้ำแล้วก็ ตู้แช่แข็งเรามีตั้งสามสี่ตู้ถ้าเกิดมันเอ่ออะไรนะ ไฟฟ้ามันดับอะไรเงี้ยก็ ซวยเลย <laughs> เหม็นทั้งบ้าน <laughs> นั่นแหละเขาก็เลย นอนเฝ้าบ้านให้นั่นแหละ จ้า นี่แหละเมืองเตเบนในเมืองมาห่างบ้านเรามาประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ยห่างห่างจากบ้านเรามานะเตเบนเมืองนี้อืม นี่ อืม เออมีเพื่อนจะถามว่าเรา จะถามเรื่องเจอแฟนได้ไงเดี๋ยวได้โอกาสแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะอืม ก่อนจะเจอแฟนคนนี้มาน่ะอยู่กับแฟนคนไทยโอ้ตอนแรกว่า อยากคุยมั่งไม่อยากคุยมั่งแฟนคนไทยเนาะเพราะว่าเลิกรากันไปแล้วก็ไม่อยากพูดถึงแต่ว่าก็ก็ก็อยากพูดให้เพื่อนๆฟังสักนิดหนึ่งเนาะเออ เอออยู่กับเขาทนอยู่กับเขาได้ตั้งสิบปีเขาเป็นคนที่ติดการพนันนะ เพื่อนๆบางคนก็รู้นะถ้าคนติดการพนันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็อยู่กับเขาทนอยู่กับเขาได้ตั้งสิบปีเนาะ แต่ก่อนเราเป็นแม่ค้าขายของอยู่ในตลาด
Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen.
เดี๋ยวให้นาวีมันพูดไปก่อน <laughs> นั่นแหละทนอยู่กับเขาได้สิบปี ก็ติดการพนันแต่ก่อนขายของขายดีนะสมัยก่อนที่เราขายของนะขายขนมหวาน รู้จักไหมพวกข้าวเหนียวถั่วดำพวกสาคูเปียกพวกมันเชื่อมกล้วยเชื่อม
Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen und in die Doktor Christian Essler Straße fahren.
อะไรเงี้ยอืม นั่นแหละทำเอง ทำวันหนึ่งยี่สิบกว่าอย่างนะเพื่อนๆคนเดียวนะอืมแต่ก่อนแฟนช่วยขายต่อไปเขาก็พอมันเขาสร้างตลาดใหม่มันขายไม่ค่อยดีก็เลย ขายคนเดียวเขาไปขับรถเมล์อืมแฟนนะนะอืมนั่นแหละ แต่พอช่วงหลังๆมามันขายไม่ดีเขาก็ไม่มีเงินให้เขาเขาก็มาทุบตีเราอะไรอย่างงี้แต่ก็ทนอยู่ได้นะอืม
Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen und in die Mastener Straße fahren.
พอช่วงหลังๆมานั่นแหละเขาขายไม่ค่อยดีเงินก็ไม่ค่อยมีให้เขาก็เลย ทำร้ายร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยเออ ผลสุดท้ายก็ น้องเขา บอกว่า ให้ให้ให้อะไรนะ ให้หนีให้หนี เราก็ไม่รู้จะหนีไปไหนเนาะ
Der Mastener Straße folgen.
ไม่มีไม่รู้จะหนีไปไหนไม่มีอาชีพไม่มีความรู้อะไรเนาะก็เลย <laughs> ทนอยู่เป็นสิบปีอ่ะเอ้ยตอนคลอดลูกตอนคลอดลูกน่ะ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลสามสามวันน่ะอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครนะญาติพี่น้องยังไม่เคยรู้เลยไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลคลอดลูกมา สามวันยังไม่ไม่เห็นหน้าแฟนเลยจนต้องหมอให้ออกจากโรงพยาบาลต้องโทรให้เขาไปรับกลับอ่ะเออ <laughs> เออ อยู่นั่นแหละวันที่สุดตอนสุดท้ายที่หนีนั่นน่ะถ้าน้องไม่พาไม่ให้บอกว่าหนีไม่มารับไปก็ ไม่ได้หนีหรอกอยู่อย่างนั้นแหละเออ พาหนีไปออกจากบ้านนะ มีเสื้อผ้าอยู่ตัวเดียวนะไม่ได้เอาอะไรไปเลยสักอย่างหนึ่ง <laughs> หนีไป หนีไปก็ไม่ได้ไปอยู่บ้านนะเพราะกลัวเขาไปตามน้องเขาพาไปอยู่ที่สระแก้ว ไปอยู่ที่สระแก้ว เดี๋ยวดูทางรถก่อนนะเพื่อนๆว่าไปทางไหนอืม โอ้ย what's that here? What's the road here? Flugschau oder what? ไปอยู่ที่สระแก้วได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์มั้งเพื่อนๆตอนนี้น่ะมาแล้วมาถึงแล้วมาถึงตอนจะเจอแฟนแล้ว <laughs> มาถึงตอนน่าสนใจแล้ว <laughs> ไปอยู่ได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์หรอกเออตอนเราอยู่สระแก้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะไม่ยังไม่ได้วางอาจ ยังไม่ได้คิดล่วงหน้าเลยนะว่าจะทำอะไรมันมันมืดตึ๊บไปหมดนะ แต่แต่แต่ญาติที่สระแก้วเขามีมีข้างบ้านอ่ะเขาได้ แฟนเป็นฝรั่งข้างบ้านของญาตินะ ญาติก็เลยบอกว่าอยู่นี่แหละเดี๋ยวเขาจะติดต่อแฟนฝรั่งให้เขาว่าอย่างนี้นะอืม เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราอีกเฉยๆแต่เราก็จะโทรศัพท์หาคน เพื่อนเราที่ตลาดนะอยากรู้คืบหน้าว่าอะไรเข้าของเราอะไรยังไงเงี้ยเราหนีมาเงี้ยที่ตลาดเนาะ โทรคุยไปคุยมาอะไร พอดียายที่ตลาดนะแกคิดสงสารเราเลยว่าไงล่ะ ลูกแกได้ได้แฟนฝรั่งนะ แต่เราไม่รู้จักหรอกลูกแกนะนานๆเห็นทีนึงนะเราก็ไม่ค่อยสนิทกับแกหรอกยายคนนี้แต่ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงแกนะติดต่อกันไม่ได้อืม ลูกแกเปิดร้านอาหารกับฝรั่งอยู่ที่ไทยเนาะ ลูกลูกสาวแกตอนนี้ตอนนี้ที่ติดต่อแกไม่ได้เพราะลูกแกไปเปิดร้านอาหาร ไทยอยู่ที่ประเทศออสเตรียออสเตรเลียลูกสาวแก แกก็ไปด้วยก็เลยติดต่อกันไม่ได้เลยเออยังนึกถึงบุญคุณของแกอยู่ <laughs> เออนั่นแหละแกโทรหาแกแล้วแกก็เลยบอกว่า แกว่าจะเอาผัวฝรั่งไหมแกถามนะเออแกถามเรานะ เออเราเฮ้ยอะไรจะเอายังไงเนี่ยไปอยู่สระแก้วก็ ญาติก็ว่าจะให้เขาติดต่อแฟนฝรั่งให้ ยายโทรมาจะเอาไหมแกว่าอย่างเงี้ยเออเอาไหมบอกถ้าถ้า จะเอา
Was ist mit Sakehl? Sakehl.
สเกลวตีอัตสมาลวตีเอ่อ von mein Mann Thai jemand will wissen will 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 wissen wo wo ich kennengelernt mit dir.
Ja, Koh Chang, nicht Sakehl.
Und ja, ich gerade reden erstmal in, in Sakeo na noch nicht mit เกาะช่างเอว่าแต่อัตสมาล <laughs> เออ เออนะแฟนเขาว่าอะไรสเกลสเกล <laughs> เกาะช้างเกาะช้างวะ มันยังไม่ถึงเกาะช้างนะมันยังอยู่ที่สระแก้วนะ เออ นั่นแหละ แล้วยายก็บอกว่าจะเอาไหมผัวฝรั่งก็บอกเนี้ยอืมถ้าถ้าเอาก็มาหาเขานะก็ว่าเงี้ยก็เออเนี่ยแฟนอะเขาจะไปเที่ยวเกาะช้างว่าเงี้ยเออ อืมก็ได้ยินแต่สระแก้วบอกอะไรสระแก้วก็ฟังพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแฟนนะไม่ <laughs> เออนั่นแหละทีนี้ก็แฟนก็บอกว่าถ้าจะถ้าจะเอาก็มาหาแคนะแกว่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆรู้ไหมตั้งนั่นแหละครั้งแรกที่ที่ว่ารู้จัก ซุนไทย
Ja, ja.
ครั้งแรกที่รู้จักไปไหนมาไหนคนเดียวน่ะ วันนั้นแหละ วันที่ว่าขับนั่งรถจากสระแก้วมาหมอชิดอะมาคนเดียวได้อะตั้งแต่อยู่ที่กรุงเทพไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียวเลยตัดสินใจนั่งรถจากสระแก้วมา
Ja, das war nicht interessant hier.
หมอชิด
Da.
Egal, ich reden interessant dort not <laughs> ตันเอ่อมอชิดมายังไงไม่รู้จำไม่ได้แล้วจากเอ่อมาต่อที่แปดริ้วที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแหละตอนนั้นอ่ะอืมนั่นแหละ พอมาพอมาแล้วมาหายายที่มอชิดนะยายก็ พาไปหาแฟนนั่นแหละแฟนก็เลยพาไปแกบอกว่าพาไปเกาะช้างอืม ไปเกาะช้างว่าไปอาทิตย์หนึ่งไปอยู่อาทิตย์หนึ่งที่ไหนได้ไปอยู่สองอาทิตย์เพราะแกอยากรู้จักกับเรานะอืมอยาก ศึกษานิสัยกันเนาะแต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องสักอย่างหรอกไม่รู้ภาษาไม่มีหนังสือดูอะไรสักอย่างพูดแต่ภาษาใบ้เอาแต่แฟนแกก็จะพยายามเอ่อ หาคนที่เขาพูดได้นะที่เขาได้แฟนเป็นฝรั่งนะให้แปลให้เราแกบอกว่าแกชอบเราจะพาเรามาอยู่นี่เออ นั่นแหละจะให้พาจะให้เราไปเอาเอกสารอะไรที่บ้านมาทำวีซ่าอืมนั่นแหละ พอไปไปเอาเอกสารต้องพูดเร็วๆนะเพื่อนๆวิดีโอมันจะหมด <laughs> พอไปเอาเอกสาร กลับมาทำไปด้วยกันนั่นแหละแกก็ไปด้วยกลับมาทำก็ทำไม่ได้ไม่ผ่านอืมนั่นแหละแกก็หอบเอกสารมาทำให้เราอยู่ที่นี่นั่นแหละมาทำอยู่นี่แล้วแกก็ส่งเอกสารกลับไปตอนช่วงที่รอแกอยู่ก็แกก็ส่งหนังสือไปให้เราดูอะไรเงี้ย เยอรมันไทยเยอรมันแกส่งไปให้ให้เราซื้อเองก็ไม่รู้จักซื้อหรอกไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรทั้งสิ้น นั่นแหละแกตอนที่เรา รอแกแกก็จะติดต่อคุยแต่กับน้องสาวเพราะน้องสาวคุยภาษา ภาษาอังกฤษได้น้องสาวกับ น้องเขยอ่ะเขาพูดภาษาอังกฤษเป็นเราไม่รู้เรื่องภาษาอะไรหรอกแกจะติดต่อแต่กับน้องสาวเวลาเราตอนที่เรารอแกอยู่รอวีซ่าอยู่ประมาณสามเดือนมั้งถึงได้ นั่นแหละถึงได้วีซ่า ก็แกก็ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ส่งวีซ่าให้แล้วก็ให้เรามา แกกับน้องน้องแหละพาจัดการให้ขึ้นขึ้นเครื่องบินเครื่องอะไรน้องจัดการให้หมดแล้วแกก็ดีนะแกก็บอกไปว่าให้น้องอ่ะหาที่ให้เรานั่งใกล้ๆกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ อืมแกดีหมดทุกอย่างแหละแกวางแผน <laughs> หมดทุกอย่างเราไม่รู้เรื่อง <laughs> นั่นแหละ ไม่รู้ถึงไหนนะ ไม่รู้หมูหรือจานะ เพื่อนๆที่เล่ามานะ เพราะว่าดูถนนมั่งอะไรมั่ง จ้า แค่นี้แหละ ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง <laughs> บ้านให้อะไรอย่างนี้นอนโน่น บางทีก็นอนโน่น บางทีก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเราทิ้งนานไม่ได้หรอก เพราะว่าบางทีดอกไม้ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านต้องต้องรดน้ำ แล้วก็ตู้แช่แข็งเรามีตั้งสามสี่ตู้ ถ้าเกิดมันเอ่ออะไรนะ ไฟฟ้ามันดับอะไรเงี้ยก็ซวยเลย <laughs> เหม็นทั้งบ้าน <laughs> นั่นแหละเขาก็เลยนอนเฝ้าบ้านให้ นั่นแหละ จ้า นี่แหละเมืองเตเบนในเมืองมาห่างบ้านเรามาประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ยห่างห่างจากบ้านเรามานะ เตเบนเมืองนี้ อืม อืม เออ มีเพื่อนจะถามว่าเล่าจะถามเรื่องเจอแฟนได้ไง เดี๋ยวได้โอกาสแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ อืม ก่อนจะเจอแฟนคนนี้มาน่ะ อยู่กับแฟนคนไทย โอ้ ตอนแรกว่าอยากคุยมั่งไม่อยากคุยมั่งแฟนคนไทยเนาะ เพราะว่าเลิกรากันไปแล้วก็ไม่อยากพูดถึง แต่ว่าก็ ก็ ก็อยากพูดให้เพื่อนๆฟังสักนิดหนึ่งเนาะ เออ เออ อยู่กับเขาทนอยู่กับเขาได้ตั้งสิบปี เขาเป็นคนที่ติดการพนันนะ เพื่อนๆบางคนก็รู้นะ ถ้าคนติดการพนันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็อยู่กับเขาทนอยู่กับเขาได้ตั้งสิบปีเนาะ แต่ก่อนเราเป็นแม่ค้าขายของอยู่ในตลาด
Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen.
เดี๋ยวให้นาวีมันพูดไปก่อน <laughs> นั่นแหละ ทนอยู่กับเขาได้สิบปี ก็ติดการพนัน แต่ก่อนขายของขายดีนะ สมัยก่อนที่เราขายของนะ ขายขนมหวาน รู้จักไหมพวกข้าวเหนียวถั่วดำ พวกสาคูเปียก พวกมันเชื่อมกล้วยเชื่อม
Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen und in die Doktor Christian-Essler-Straße fahren.
อะไรเงี้ยอืม นั่นแหละ ทำเอง ทำวันหนึ่งยี่สิบกว่าอย่างนะเพื่อนๆคนเดียวนะ อืม แต่ก่อนแฟนช่วยขาย ต่อไปแกก็ญาติก็ว่าจะให้เขาติดต่อแฟนฝรั่งให้ ยายโทรมาจะเอาไหมแกว่าอย่างเงี้ย เออ เอาไหมเขาถ้า จะเอา
Was ist mit Sackgehe? Sackgehe.
สเกลวตีอาร์ตสมาลวตีเอ่อ von mein Mann Thai jemand will wissen will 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 wissen wo wo ich kennengelernt mit dir.
Ja, Kochang, nicht Sackgehe.
Und ja, ich gerade reden erstmal in, in Sakeo na noch nicht mit Kochang hey warten erstmal. <laughs> เอ อ เออนะแฟนเขาอะไรสระแก้วสระแก้ว <laughs> เกาะช้างเกาะช้างวะ มันยังไม่ถึงเกาะช้างนะมันยังอยู่ที่สระแก้วนะ <laughs> เออนั่นแหละแล้วยายก็บอกว่าจะเอาไหมผัวฝรั่งก็บอกเนี้ยอืมถ้าถ้าเอาก็มาหาเขานะก็ว่าเงี้ยเขาเออเนี่ยแฟนอ่ะเขาจะไปเที่ยวเกาะช้างว่าเงี้ยเออ อืมก็ได้ยินแต่สระแก้วก็ว่าอะไรสระแก้วฟังพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแฟนนะไม่ <laughs> เออนั่นแหละทีนี้ก็แฟนก็บอกว่าถ้าจะถ้าจะเอาก็มาหาแกนะแกว่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆรู้ไหมตั้งนั่นแหละครั้งแรกที่ที่ว่ารู้จัก ซุนไทย
Dann ja.
ครั้งแรกที่รู้จักไปไหนมาไหนคนเดียวน่ะ วันนั้นแหละ วันที่ว่าขับนั่งรถจากสระแก้วมาหมอชิดอะมาคนเดียวได้อะตั้งแต่อยู่ที่กรุงเทพไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียวเลยตัดสินใจนั่งรถจากสระแก้วมา
Ja, das ist doch nicht interessant hier.
หมอชิด
Ne?
Egal, ich reden interessant don't not <laughs> ตัน มอชิดมายังไงไม่รู้จำไม่ได้แล้วจากเอ่อมาต่อที่แปดริ้วที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแหละตอนนั้นอ่ะอืมนั่นแหละ พอมาพอมาแล้วมาหายายที่มอชิดนะยายก็ พาไปหาแฟนนั่นแหละแฟนก็เลยพาไปเกลบอกว่าพาไปเกาะช้างอืม ไปเกาะช้างมาก่อนนะเพื่อนๆว่าไปทางไหนอืม โอ้ย what's that here? What's the road here? Flugschau oder what? ไปอยู่ที่สระแก้วได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์มั้งเพื่อนๆตอนนี้น่ะมาแล้วมาถึงแล้วมาถึงตอนจะเจอแฟนแล้ว <laughs> มาถึงตอนน่าสนใจแล้ว <laughs> ไปอยู่ได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์หรอกเออตอนเราอยู่สระแก้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะไม่ยังไม่ได้วางอาจ ยังไม่ได้คิดล่วงหน้าเลยนะว่าจะทำอะไรมันมันมืดตึ๊บไปหมดนะ แต่แต่แต่ญาติที่สระแก้วเขามีมีข้างบ้านอ่ะเขาได้ แฟนเป็นฝรั่งข้างบ้านของญาตินะ ญาติก็เลยบอกว่าอยู่นี่แหละเดี๋ยวเขาจะติดต่อแฟนฝรั่งให้เขาว่าอย่างนี้นะอืม เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราอีกเฉยๆแต่เราก็จะโทรศัพท์หาคน เพื่อนเราที่ตลาดนะอยากรู้คืบหน้าว่าอะไรเข้าของเราอะไรยังไงเงี้ยเราหนีมาเงี้ยที่ตลาดเนาะ โทรคุยไปคุยมาเลย พอดียายที่ตลาดนะแกคิดสงสารเราเลยว่าไงล่ะ ลูกแกได้ได้แฟนฝรั่งนะ แต่เราไม่รู้จักหรอกลูกแกนะนานๆเห็นทีนึงนะเราก็ไม่ค่อยสนิทกับแกหรอกยายคนนี้แต่ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงแกนะติดต่อกันไม่ได้อืม ลูกแกเปิดร้านอาหารกับฝรั่งอยู่ที่ไทยเนาะ ลูกลูกสาวแกตอนนี้ตอนนี้ที่ติดต่อแกไม่ได้เพราะลูกแกไปเปิดร้านอาหาร ไทยอยู่ที่ประเทศออสเตรียออสเตรเลียลูกสาวแก แกก็ไปด้วยก็เลยติดต่อกันไม่ได้เลยเออยังนึกถึงบุญคุณของแกอยู่ <laughs> เออนั่นแหละแกโทรหาแกแล้วแกก็เลยบอกว่า แกว่าจะเอาผัวฝรั่งไหมแกถามนะเออแกถามเรานะ เออเราเฮ้ยอะไรจะเอายังไงเนี่ยไปอยู่สายเขาก็พอมันเขาสร้างตลาดใหม่มันขายไม่ค่อยดีก็เลย ขายคนเดียวเขาไปขับรถเมล์ แฟนนะนะอืมนั่นแหละ แต่พอช่วงหลังๆมามันขายไม่ดีเขาก็ไม่มีเงินให้เขาเขาก็มาทุบตีเราอะไรอย่างงี้แต่ก็ทนอยู่ได้นะเออ
Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen und in die Mastener Straße fahren.
พอช่วงหลังๆมานั่นแหละเขาขายไม่ค่อยดีเงินก็ไม่ค่อยมีให้เขาก็เลย ทำร้ายร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยเออ ผลสุดท้ายก็ น้องเขา บอกว่า ให้ให้ให้อะไรนะ ให้หนีให้หนี เราก็ไม่รู้จะหนีไปไหนเนาะ
Der Mastener Straße folgen.
ไม่มีไม่รู้จะหนีไปไหนไม่มีอาชีพไม่มีความรู้อะไรเนาะก็เลย <laughs> ทนอยู่เป็นสิบปีอ่ะเอ้ยตอนคลอดลูกตอนคลอดลูกน่ะ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลสามสามวันน่ะอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครนะญาติพี่น้องยังไม่เคยรู้เลยไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลคลอดลูกมา สามวันยังไม่ไม่เห็นหน้าแฟนเลยจนต้องหมอให้ออกจากโรงพยาบาลต้องโทรให้เขาไปรับกลับอ่ะเออ <laughs> เออ อยู่นั่นแหละวันที่สุดตอนสุดท้ายที่หนีนั่นน่ะถ้าน้องไม่พาไม่ให้บอกว่าหนีไม่มารับไปก็ ไม่ได้หนีหรอกอยู่อย่างนั้นแหละเออ พาหนีไปออกจากบ้านนะ มีเสื้อผ้าอยู่ตัวเดียวนะไม่ได้เอาอะไรไปเลยสักอย่างหนึ่ง <laughs> หนีไป หนีไปก็ไม่ได้ไปอยู่บ้านนะเพราะกลัวเขาไปตามน้องเขาพาไปอยู่ที่สระแก้วไปอยู่ที่สระแก้ว เดี๋ยวดูทางรถแล้วเพื่อนๆมาแล้วนี่ในเมืองเตเบินในเมืองเตเบินถ่ายให้ดู นะมันวันอาทิตย์วันนี้ไม่มีคนทำงานหรอก วันอาทิตย์ส่วนมากเขาจะหยุด หยุดหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าราชการหรือ ไม่ว่าราชการหรือคนทำงานอะไรนะ ทำงานอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะอืม
Links abbiegen in die Straße des Friedens, dann rechts abbiegen.
กรรมกร กรรมกรหรือว่าราชการหรือว่าร้านขายของขายอะไรหยุดหมดวันอาทิตย์ ที่เมืองนอกเขาไม่เปิด Ja, ich habe auch nicht alles zu. Ja, ich erkläre นะ เอ่อเขาไม่ทำงานกันวันอาทิตย์เขาหยุด ร้านขายของก็หยุด นอกจากปั๊มน้ำมันถ้าถ้าคุณจะไปเยี่ยมคนคนป่วยอะไรเงี้ยถ้าเป็นวันอาทิตย์น่ะต้องไปซื้อจะซื้อดอกไม้ซื้ออะไรน่ะไปซื้อในร้านในร้านในปั๊มน้ำมันอ่ะอ๋อจะแพงมากเพราะว่าเขาเขาหยุดไงนั่นแหละอืมไม่ไม่ใช่เฉพาะในเมืองนะแถวแถวบ้านเราอย่างนี้ก็หยุดอย่างเราอย่างนี้ก็หยุดทำงานนะวันอาทิตย์เออชาวบ้านธรรมดาก็หยุดทำงาน
Rechts abbiegen in die Schillerstraße.
ถ้าถ้าถ้าบางคนทำก็แถวบ้านนอกอย่างเราน่ะทำได้แต่ห้ามเสียงดัง รบกวนชาวบ้านเขา เออ นั่นแหละ นะ เออ แล้วมีเพื่อนๆถามหลายคนว่า เวลาไปไป
In eineinhalb Kilometern in den Kreisverkehr einfahren.
ไปอยู่บ้านหลายเดือน ใครดูแลบ้านให้นี่หลานคนนี้แหละ ที่ป่วยนี่แหละเขาที่ทำงานเขาอยู่ใกล้ๆบ้านเราน่ะ เออเขาก็จะไปเฝ้าบ้านให้ ไปแบบรดน้ำต้นไม้ใน